หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดพัทลุง ปรากฏว่าช่วงค่ำวานนี้นะคะก็เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดที่ไหลทะลักเข้าท่วม พื้นที่อำเภอนาโยงของจังหวัดตรัง จนชาวบ้านต้องมีการอพยพสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงค่ะ เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะที่จังหวัดตรังผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าหลังจากเกิดฝนตกหนักบริเวณเทือกเขาบรรทัด ซึ่งอยู่ระหว่างจังหวัดตรังกับจังหวัดพัทลุง ปรากฏว่าได้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากลงมาจากภูเขานะคะ ซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตกไพรสวรรค์ โดยชาวบ้านในพื้นที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ได้ถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่น้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาลงมาได้ทันเวลา ท่ามกลางความตื่นตกใจของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้น เนื่องจากเดือนที่ผ่านมาและปีที่ผ่านมาก็เพิ่งจะประสบอุทกภัย จนทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตไป1ราย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคลิปที่ทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และสัตว์ป่าเขาช่องของจังหวัดตรัง ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอเผยให้เห็นถึงความรุนแรงนะคะของน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดเช่นเดียวกันค่ะ ที่ไหลทะลักลงมานะคะอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอนาโยง รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง โดยฝนได้ไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่างของน้ำตกต่างๆ อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง อย่างน้ำตกกระช่องนะคะ ซึ่งมีมวลน้ำมหาศาลลักษณะสีขุ่นแดง ซากต้นไม้ก็ไหลหลากลงมาด้วยทำให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะต้องมีการเร่งแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ด้านล่าง เร่งอพยพสิ่งของขึ้นสู่ที่สูง เพื่อให้อยู่ในจุดที่ปลอดภัย ทั้งนี้พบค่ะว่าเบื้องต้นนะคะมีประชาชนในพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และเป็นพื้นที่รองรับน้ำได้รับผลกระทบจำนวน2อำเภอ 2 ตำบลกว่า 50 ครัวเรือน ประกอบด้วยในพื้นที่ของตำบลช่อง หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 7 และอำเภอย่านตาขาวในพื้นที่ตำบลโพรงจระเข้หมู่ 4 น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนสวนยางพารา ตลอดจนทางเข้าหมู่บ้าน ถนนทางหลวงชนบท และทางหลวงแผ่นดินในพื้นที่ลุ่มต่ำได้รับผลกระทบ ขณะที่กองปฏิบัติการเฝ้าระวังและเตือนภัยน้ำหลากดินถล่มกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยา แจ้งข้อมูลการเตือนภัยนะคะอพยพด้วยสีแดง ด้วยระดับน้ำบ้านหนักไซตำบลช่องอำเภอนาโยงจังหวัดตรัง มีระดับน้ำสูง 3.43 เมตร จากระดับน้ำวิกฤต 3.20 เมตร จึงมีการแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวัง ส่วนที่บริเวณสี่แยกเอเชียในจังหวัดพัทลุงนะคะ ปรากฏว่าช่วงเช้าวันนี้หลังจากได้เกิดฝนตกหนักนานมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาส่งผลให้ถนนเส้นทางพัทลุงตรัง บ้านส้มตรีดในเขตเทศบาลเมืองพัทลุง ปรากฏว่าน้ำระบายไม่ทันนะคะ จนท่วมถนนการจราจรติดขัด โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกมาเตือนให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และภาวะน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ขณะที่ทางด้านของนางสาวชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการออกมาประกาศเตือนฉบับที่ 1 ขอเป็นฉบับที่ 11 ค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นแรงบริเวณอ่าวไทย โดยระบุว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามตอนล่าง ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้ขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และก็พื้นที่ลุ่มต่ำ สำหรับจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากประกอบด้วย จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง songkhla ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูล ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะก็มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ส่วนเรือเล็กนะคะบริเวณอ่าวไทยก็ควรจะงดออกจากฝั่งในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัย รวมถึงมีการประกาศเตือนให้ประชาชนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือว่าใกล้กับทางน้ำไหลผ่านขนย้ายสิ่งของและก็รื้อถอนสิ่งกีดขวางทางน้ำรวมถึงขนย้ายทรัพย์สินต่างๆนะคะขึ้นสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ